สวัสดีค่ะ กลับมาที่ช่อง Sai's Space นะคะ เช้าวันนี้พืชผักสดชื่นมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่า มีกระถางสีดำนะ ครอบอยู่กับผักของทรายนะคะ ก็กลัวว่าถ้าฝนเขาตกหนักค่ะ แล้วต้นอ่อนเนี่ยจะช้ำ ก็เลยเอาผักมาครอบค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าด้านในยังโอเคอยู่ไหม ข้างในก็คือเป็นเคลนะคะ ถนอมมากๆค่ะ เพราะว่ามีน้อยด้วยนะ ก็เลยจะต้อง เอากระถางมาครอบเขาไว้ คือเราไม่รู้เนาะว่ามันจะตกหนักหรือไม่หนัก ถ้าไม่หนักก็โอเคนะคะ แต่ถ้าหนักเราโหต้องวิ่งมาจัดการตอนกลางคืนเนี่ยไม่ไหวนะคะ เคยมีเหมือนกันที่ฝนตกหนักมากๆ แล้วผักก็เสียหายหมดเลย เสียใจมากๆค่ะ คราวนี้ก็เลยจะต้องจัดการแบบนี้ แล้วก็ตอนเช้ามาเราก็มาเอากระถางออกให้เขานะคะ ให้เขาได้กลับมาเจอแดดเหมือนเดิม โอเค ก็สดชื่นดี อันนี้ก็เป็นเคลเหมือนกันค่ะ เคลที่อยู่ในกระถาง แอบมี ตัวทำลายล้างด้วยค่ะ หนอนนะ จับบี้เลย ไม่ใช่หนอน หอยเจดีค่ะ เดี๋ยวเขาจะมากินผักของเรา ก็จับบี้เลยค่ะ มุมนี้ค่ะ กลางร่มเลย ไม่รู้ใครเป็นเหมือนทรายบ้างนะ แต่ก็คือแบบ ถ้า มันเป็นแบบนี้ก็จะ กันไว้ก่อนนะคะ กันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลัง ดีกว่ามาแบบโอ๊ยตื่นเช้ามาแล้วผักเสียผักเน่าอะค่ะ อันนั้นไม่ไหว โอเค บางส่วนก็ย้ายเข้ามาในร่มค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นต้นผักกาดค่ะ แล้วก็มีหอยเจดีนะคะที่มากินต้นผักกาดของทราย โอ้ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้องหยิบออกนะคะ เห็นใบไหมคะ ใบแบบ เป็นรูเต็มไปหมดเลย นี่แล้วก็มีด้านหลังนะคะที่ แอบมากินใบสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็หยิบออก บางคนเขาก็ใช้เป็น พริกไทยนะคะ เอามาโรย บางครั้งทรายก็ใช้เป็น แหนบค่ะ หยิบเขาออกไปนะคะ แช่ลงในน้ำเกลือบ้าง แต่ว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเจอแล้วก็ต้องบี้นะคะ แล้วก็หยิบออก ถ้าเราหยิบเฉยๆแล้วก็เหวี่ยงเขาไปก็ไม่ได้นะคะ เขาก็จะไปกินผักต้นอื่นของเราอีกค่ะ และนี่ก็เป็นต้นเคลอีกต้นหนึ่ง แล้วก็กลุ่มตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นคะน้ากวางตุ้งค่ะ พอเป็นบล็อกเล็กๆค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้งค่ะ ที่เมื่อคืนนี้โดนน้ำฝน ใบก็จะเต็มไปด้วยดินนะคะ โอเค ค่ะ ต่อมาก็จะมาดูพริกนะคะ พริกขี้หนูค่ะ แล้วก็จะพาเด็ดพริกด้วย ก็เริ่มมีเป็นเมล็ดที่เริ่มจะแดงนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ปล่อยให้เขาแดงมาก อันไหนที่พอกำลังเริ่มจะแดงปุ๊บเราก็เด็ดเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะดกนิดนึงนะคะ เด็ดไปเยอะมากๆแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ทานเผ็ดอะนะคะ ก็ใช้ไม่ค่อยบ่อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปให้แม่ทำอาหาร เก็บวันละนิดละหน่อยค่ะ แล้วจากต้นพริกค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดกวางตุ้งฮ่องเต้กันนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ เมื่อคืนได้น้ำฝน เริ่มตัดกันทีละใบเลยค่ะ ใส่จะไม่ตัดทั้งต้นนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเก็บไว้ได้ทานนานๆนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกยอดอ่อนข้างบนขึ้นมา ก็จะตัดจากใบล่างนะคะ เหมือนทุกๆครั้งที่เคยตัดผักค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นตัดที่ใบล่าง ตอนนี้ถือกล้องอยู่นะคะ ก็ต้องตัดทีละใบ เก็บทีละใบนิดนึงค่ะ ประณีตนิดนึง ค่อยๆตัดไปนะคะ ต้นนี้ได้แดดค่ะ เขาก็เลยเป็นกอที่สวย น่าจะสวยที่สุดเลย ส่วนต้นที่แดดไม่จัดมากก็จะยืดๆนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่เกินไป ก็ตัดขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้เหลือแค่ใบบนๆไม่กี่ใบพอค่ะ เรามาต่อที่ต้นนี้นะคะ อันนี้จะเห็นว่าเขาไม่ได้อวบเหมือนต้นด้านนอกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในบ้าน มีหลังคาคลุมอยู่ค่ะ ได้แสงแบบเฉียงๆประมาณตอนช่วงบ่ายค่ะ ก็ตัดใบล่างเหมือนกัน ใส่ก็ปลูกคละๆกันไปนะคะ ไม่ได้ปลูกแค่ชนิดใดชนิดหนึ่ง มีผักหลายๆอย่าง ทานวนๆค่ะ พอเขาได้น้ำพอนะคะ เขาก็จะกรอบมากเลย อันไหนที่ไม่งามนะคะ เราก็ทิ้งไว้เป็นปุ๋ยเลยค่ะ ย้ายไปทีละกระถาง ทีละกระถางนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะกลายเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ก้านยาวค่ะ คือก้านที่ลำต้นเขาก็จะยาวขึ้นมาเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราปล่อยให้เขาแตกยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แตกขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่กับผักต้องใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อน ค่อยๆทำค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาให้ปุ๋ยเขานิดนึงนะคะ เวลาเขาแตกมาใหม่ก็จะได้งามๆ ค่อยๆเก็บนะคะ ลงไปทีละใบ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ อีกด้านหนึ่งของบ้าน ปลูกอยู่ในลูกมะพร้าวค่ะ ไม่ใช่กะลาเนาะ ถ้ากะลานี่เขาต้องเอามาขัดก่อนนะคะ อันนี้เป็นลูกมะพร้าว เขาก็ให้ความชื้นดีเลยค่ะ แต่ว่าก็จะยืดๆนิดนึงค่ะ เจอแดดบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้โดนเต็มวัน ตัดไปเพลินๆค่ะ เหลือไว้ยอดๆนะคะ สัก 2-3 ใบ โอเค อันนี้ก็ได้เป็นผักบุ้งนะคะ 1 กะละมังแล้ว เอาไปผัดได้เลย พร้อมทำอาหารค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาดูต้นบวบค่ะ จำได้ไหมคะ ลูกบวบที่ทรายเคยบอกว่าจะพามาดูนะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่แล้วก็จะพามาตัดกัน ตอนนี้บวบก็โตเต็มที่แล้วค่ะ บวบก็พร้อมที่จะตัดแล้วนะคะ ดูลูกของเขาสิคะ ลูกใหญ่เลย ค่ะ ถ้าไม่ตัด2ลูกนี้นะคะ อีกลูกที่กำลังจะเกิดนะคะ เขาก็จะฝ่อ เขาจะไม่ยอมโตค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาเริ่มแบบเหลืองๆแล้ว เขาไม่ยอมโตสักทีค่ะ ก็เลยต้องตัดนะคะ ลูกที่แก่ออกไปก่อนค่ะ เพื่อให้ลูกอื่นเนี่ยเขาโตได้ทันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัดกันค่ะ
ต้นแค่นี้กินได้แล้วเหรอ
มันไม่โตแล้วค่ะ มันไม่โตมากไปกว่านี้แล้ว
มีคุณพ่อมาช่วยตัดค่ะ
ขึ้นไปที่ก้านข้างบนพ่อเดี๋ยวก่อนแขนพ่อบัง
นี่เหรอ
ค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม
โอเคขอบคุณมาก
ดึงช่วยนิดนึง โอเค อีกหนึ่งลูกค่ะ ข้างล่าง นั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวก่อน เอามาโชว์หน่อย โอเค
นี่ก็คือบวบของทรายนะคะ ได้แล้ว